พระที่นั่งวสันตพิมานเป็นพระวิมานองค์ทิศใต้ในหมู่พระวิมานสามองค์ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในสมัยรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้สร้างพระที่นั่งองค์นี้ขึ้นเป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับในฤดูฝน มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้นขนาดยาวเจ็ดห้องมีประตูทางเข้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยทำเป็นชานและบันไดขึ้นทั้งสองด้าน ครั้นถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับบวรราชาภิเษกและเฉลิมพระราชมณเฑียรแล้วพระองค์ได้เสด็จมาประทับในพระที่นั่งวสันตพิมานชั่วระยะหนึ่ง หลังจากนั้นพระองค์จึงเสด็จย้ายไปประทับณพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น พระที่นั่งวสันตพิมานชั้นบนจัดแสดงเครื่องที่ประทับวังหน้าจัดวางเครื่องเรือนโบราณผลงานศิลปะงานช่างหลวงหลายสาขาที่รวบรวมไว้ในพระราชวังบวรสถานมงคลมาตั้งแต่ต้นจำลองรูปแบบและบรรยากาศพระวิมานที่ประทับในกรมพระราชวังบวรสถานมงคลประกอบด้วยพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สองเมื่อครั้งประทับที่พระราชวังเดิม ทำจากไม้ลงรักปิดทองลวดลายประดับแบบศิลปะจีนด้านหน้ามีพระแท่นลดสำหรับก้าวขึ้นลงพระแท่นบรรทมและใช้เป็นที่พักผ่อนอริยบท พระแท่นบรรทมทรงศีลในวันธรรมสวนะ พระพุทธรูปเครื่องบูชาแกะสลักจากงาช้าง งาช้างจากช้างต้นและช้างสำคัญ งานศิลปะที่สร้างขึ้นจากงาช้าง เครื่องตามประทีปชวลาตะเกียงและเครื่องใช้ที่สำคัญต่างๆห้องจัดแสดงนิทรรศการใหม่นี้จัดทำตามแนวคิดหลักในการจัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะวัตถุของแท้ของจริงแสดงคุณค่าผลงานชิ้นเอกในแต่ละยุคสมัยโดยรักษาและแสดงรูปแบบสถาปัตยกรรมภายในพระที่นั่งให้งดงามดังเดิมสามารถจัดแสดงพื้นที่ให้เป็นห้องจัดแสดงไปด้วยกันได้อย่างลงตัว